อ่าสวัสดีฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ โรบินสันสุพรรณแล้วนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดมาไม่ถูกอยู่หน้า Power Buy นะฮะ หรือไม่ก็โซนร้านทองนะครับ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเอ้ยไม่ใช่เซ็นทรัลโรบินสันสุพรรณนะฮะ ถ้ามาจากด้านนู้นก็คือตรงนู้น แต่ง่ายๆก็คือมาหา Power Buy นะฮะ ก็จะอยู่ที่ โรบินสันสุพรรณถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังไงมาหากันนะฮะ จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาได้นะครับ นี่หมูกรอบอร่อยอร่อย แบบนี้นะฮะ มากันได้นะฮะที่เซ็นทรัลโรบินสันสุพรรณก็เซ็นทรัลสุพรรณอยู่นั่นแหละโอเค
อาร์ต พศุตม์จากพระเอกสู่พ่อค้าหมูกรอบคุณชายขายดีจนปลดหนี้แต่ไม่วายเจอดราม่าขอถ่ายรูปฟรีไม่ซื้อของฟาดกลับเดือดมาขายของไม่ได้มาโชว์ตัว ต้องบอกว่าในโลกของคนบันเทิงค่ะตอนนี้เนี่ยเรามักจะได้เห็นดารานักแสดงหลายคนที่เลือกผันตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะไม่ว่าจะเป็นขายอาหารขายเสื้อผ้าหรืออสังหา ซึ่งบางคนเนี่ยก็ไปได้ดีค่ะบางคนก็ล้มลุกคลุกคลานและหนึ่งในคนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ค่ะก็คือคุณอาร์ต พศุตม์บานแย้มนักแสดงชายมากฝีมือที่ตัดสินใจลงสนามจริงด้วยการเปิดร้านขายหมูกรอบภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่าคุณชายหมูกรอบค่ะหากย้อนกลับไปค่ะเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณอาร์ต พศุตม์เนี่ยเริ่มต้นขายหมูกรอบหน้าร้านน้ำพริกฝีมือแม่ที่จังหวัดสมุทรสาครโดยใช้ชื่อว่าคุณชายหมูกรอบจุดเด่นก็คือคุณอาร์ตเนี่ยลงมือทำเองทุกขั้นตอนค่ะไม่ว่าจะเป็นการทอดการหั่นก็คือควบคุมคุณภาพและรสชาติด้วยความตั้งใจเต็มร้อยเพื่อส่งมอบของดีให้กับลูกค้าค่ะและสิ่งที่น่าสนใจก็คือคุณอาร์ตเนี่ยไม่ได้ใช้เพียงแค่การที่ตัวเองเนี่ยเป็นดาราเป็นคนดังในการดึงดูดลูกค้าแต่อาศัยความใส่ใจในผลิตภัณฑ์ในสินค้าและก็ใส่ใจการตลาดที่จริงจังและการให้บริการด้วยตนเองจนสามารถขายได้วันละหลักสิบกิโลกรัมตั้งแต่เริ่มต้นเลยและไม่ถึงปีค่ะคุณอาร์ตเนี่ยก็สามารถปลดหนี้ได้หลายล้านบาทสำเร็จค่ะจากการขายหมูกรอบซึ่งล่าสุดค่ะคุณอาร์ต พศุตม์ก็ได้เปิดเผยค่ะว่ารถตู้ป้ายแดงคันใหม่เนี่ยในราคา หนึ่งจุดห้า ล้านก็จ่ายสดซึ่งมีการซื้อมาเพื่อใช้ขนหมูกรอบแล้วเดินทางไปออกบูธตามต่างจังหวัดพร้อมให้เหตุผลว่าเพื่อความปลอดภัยของทีมงานและความสะดวกในการเดินทางซึ่งสะท้อนถึงความที่เขาเนี่ยจริงจังในการที่ทำธุรกิจตรงนี้มากๆค่ะและที่สำคัญค่ะตอนนี้ค่ะคิวออกบูธของคุณชายหมูกรอบเนี่ยต้องบอกว่ายาวไปถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วแสดงให้เห็นว่าก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ความฮอตค่ะก็พ่วงมากับดราม่าค่ะเมื่อเร็วๆนี้ค่ะคุณอาร์ต พศุตม์ได้ออกบูธขายหมูกรอบที่ห้างดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็มีแฟนคลับจำนวนมากค่ะแวะเวียนมาหามาซื้อของมาขอถ่ายรูปแต่ว่าดันมีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในทำนองที่ว่าไม่ค่อยน่ารักค่ะออกแนวที่จะตำหนิคุณอาร์ตด้วยโดยเขาเนี่ยมีการเข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่า ใครไม่ซื้อหมูกรอบเขาเขาไม่พูดด้วยแล้วไม่ให้ถ่ายรูปคนขอถ่ายรูปเขาเดินหนีทำเป็นไม่ได้ยินซึ่งงานนี้ค่ะทำเอาทางด้านคุณอาร์ต พศุตม์เนี่ยถึงกับทนไม่ไหวค่ะออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลพร้อมกับมีการฟาดกลับแบบตรงไปตรงมาค่ะว่าแล้วถ้าเป็นคุณระหว่างคนที่ซื้อของกับไม่ซื้อของคุณจะดูแลใครช่วยตอบด้วยนะแม่คนดีแล้วลองไปถามคนอื่นนะมีหรอที่ไม่ให้ถ่ายหรือคนคนเดียวที่ไม่พอใจเลยมาเม้นแบบนี้ผมมาขายของไม่ได้มาโชว์ตัวเข้าใจซะนะ ซึ่งคุณอาร์ต พศุตม์ค่ะยังได้อธิบายต่อว่าบางครั้งที่ไม่ได้ยินเสียงเรียกขอถ่ายรูปเนี่ยอาจเป็นเพราะว่ากำลังที่ดูแลลูกค้าอยู่พร้อมตั้งคำถามค่ะว่ามารยาทของคนบางคนที่เข้ามาในลักษณะที่ไม่เหมาะสมซึ่งคุณอาร์ตเนี่ยบอกว่าต้องทำยังไงกับพวกมนุษย์ป้าที่มาขอถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ซื้อและพูดจาไม่เพราะเช่นเฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยดิพูดห้วนๆไม่ซื้อไม่ให้ถ่ายหรอถามจริงต้องโตมาแบบไหนถึงพูดว่าขอถ่ายรูปหน่อยจ้าขอถ่ายหน่อยค่ะไม่เป็นไม่ซื้อไม่เคยว่าแต่ควรมีมารยาทหน่อยช่วยดูด้วยว่าผมดูแลลูกค้าอยู่ไหมบางคนผมขายของอยู่กำลังอธิบายราคาให้ลูกค้าฟังก็ยังจะดึงแขนผมจนเป็นรอยปลอเข้าใจใหม่ด้วยนะคะผมมาขายของไม่ได้มายืนโชว์ตัวให้ถ่ายรูปอยากถ่ายรูปฟรีๆก็หัดพูดดีๆกับคนอื่นก็พอครับซึ่งต้องบอกว่าคำพูดของคุณอาร์ต พศุตม์เนี่ยแม้ว่าดูเป็นการตอบกลับที่ค่อนข้างจะรุนแรงแต่ว่าหลายๆคนก็ออกมาสนับสนุน support แล้วก็เข้าใจในมุมมองของคุณอาร์ตค่ะโดยเฉพาะกับคนที่พบเจอกับศิลปินในชีวิตจริงต่างก็เข้าใจว่าการดูแลลูกค้าในช่วงขายของนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและในบางครั้งเนี่ยอาจไม่ได้ยินเสียงหรือไม่ได้แสดงออกตามที่ทุกคนคาดหวังซึ่งหลังจากที่คุณอาร์ต พศุตม์เนี่ยออกมาฟาดกับมนุษย์ป้ารายนี้ค่ะก็มีแฟนคลับจำนวนมากที่เคยไปซื้อของกับคุณอาร์ตตัวจริงเสียงจริงออกมายืนยันว่าคุณอาร์ต พศุตม์เนี่ยเป็นกันเองมากๆบริการดีสุภาพและหากมีเวลาว่างก็มักจะถ่ายรูปกับลูกค้าเสมอแล้วในช่วงที่คนเยอะบางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้ยินหรือไม่มีเวลาที่จะหันมาตอบเราเท่านั้นซึ่งหลายคนก็มองว่าความคิดเห็นในเชิงลบในโลกโซเชียลเนี่ยอย่างมนุษย์ป้าที่มาเม้นคุณอาร์ตรายนี้เนี่ยอาจจะมาจากการเข้าใจผิดหรือการที่เขาคาดหวังในตัวของคุณอาร์ตมากเกินไปซึ่งเมื่อเกิดการอธิบายแบบชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างที่คุณอาร์ตทำณตอนนี้ก็ทำให้คนที่อ่านข่าวเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าคุณอาร์ต พศุตม์ก็คืออาจจะกำลังติดธุระหรือไม่ว่างที่จะหันมาถ่ายรูปจริงๆซึ่งก็บอกว่างานนี้ก็มีคนค่อนข้างเยอะค่ะที่เข้าใจฝั่งของคุณอาร์ต พศุตม์ค่ะ
อ่ะจบบูธเชียงรายฮะข่าวดีก็คือเชียงรายตอนนี้ อันดับหนึ่งประเทศ อ่ะมาเร็วทุกคน อันดับหนึ่งประเทศนะครับ ดูไม่ดีใจกันเลยอ่ะ เออ
ก็ดีรักขนาดนี้เอาอะไรมา
<laughs> โอ้โห ไม่กราบไปเลยวะ
ครับ
เฮ้ยพอเปล่า
พอพี่
เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ
เดี๋ยวมาเลยเลย อะไร
อะไรนู่นมา อะไรนะ
อ้าวผมไม่มีเหรอ เอา
เดี๋ยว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 
ผมไม่มีเหรอ
รอแป๊บนึงมีเดี๋ยวมีตับหนึ่งรอแป๊บนึง
เอามาเร็ว
อ๋อมีเฟซหนึ่งต้องมีเฟซสอง
สวัสดีครับพี่ใหม่ โอเค อ่ะ จบจากการเท่านี้ หนึ่งประเทศไม่พอหรอกแค่นี้เอามาเอาอีกแล้ว อ่ะอันนี้เพิ่มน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 ะ
ตะวันตะวันแดงกูมาแล้ว
เดี๋ยวอะไรพี่เป้พี่เป้อะไร
ให้กันตัวหลักด้วย
จะรอบอลนี่ หนูจะไม่ไปไหนเลย
มีก๊อกสามไหม
มีไหมมีไหม
เอาหมดแล้วแยกย้าย โอเคขอบคุณเชียงรายนะขอบคุณเชียงรายนะขอบคุณ ไปเจอกันศาลายานะฮะ สวัสดีครับ ครับผมครับครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์